สวัสดีครับนักเรียนเตทุกคน ก็วันนี้ เป็น พบกันใน ช่วงที่ 3 และ ครูจะให้นักเรียนฝึกรูปแบบการตัดสินใจแบบแด ซึ่งการตัดสินใจแบบแดมีอยู่ 4 ขั้นตอน ซึ่งนักเรียนก็ได้รู้ไปแล้ว แล้วก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 7 ครับนักเรียน การฝึกรูปแบบการตัดสินใจ ซึ่งครูจะ บอกนักเรียนไปฝึกให้นักเรียนดูในสถานการณ์ที่ 1 ซึ่งสถานการณ์ที่ 1 เพื่อนสนิทของนักเรียนได้ชวนนักเรียนไปดู DVD ที่บ้าน ของเขา นักเรียนรู้ว่าผู้ปกครอง ของเพื่อนจะไม่อยู่บ้าน และ ผู้ปกครองของนักเรียนก็ไม่ต้องการให้นักเรียนไปหาเพื่อนเวลาผู้ปกครอง ของเขาไม่อยู่บ้าน นักเรียนมีวิธีการตัดสินใจว่า จะทำหรือไม่ทำ อะไรอย่างไร ซึ่งนักเรียนก็จะได้ฝึกรูปแบบการตัดสินใจ ซึ่งการตัดสินใจแบบมีอยู่ 4 ขั้นตอน เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา ครับ ตัว D ต่อไปนักเรียนดูตัว D define คือระบุปัญหา ปัญหาคืออะไรนักเรียน ปัญหาคือเพื่อนสนิทของ นักเรียน ชวนนักเรียนไป เที่ยวที่บ้านของเขาเพื่อชวนไปดู DVD ซึ่งผู้ปกครองของเพื่อนก็ ไม่ได้อยู่บ้าน ประเมินทางเลือกทางเลือกคือตัว A assess ทางเลือกมีอยู่กี่ทางครับนักเรียน ทางเลือกมีอยู่ 2 ทางคือไปกับไม่ไป แล้วก็ตัว R response ตัดสินใจเลือก นักเรียนก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียน ถ้าเป็นครูก็ครูเลือกไม่ไป นักเรียนก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียน ครูเลือกไม่ไปนะครับตัว R response คือไม่ไป ตัว E evaluate ประเมินผลเพราะอะไรที่ครูไม่ไป เพราะผู้ปกครองของ เราไม่ชอบให้เราไปบ้านเพื่อนในขณะที่ ผู้ปกครองของเพื่อนไม่อยู่บ้านครับ ข้อหน้าที่ 7 มีทั้งหมดอยู่ 2 สถานการณ์ และก็ครูย้ายนักเรียน ทำส่งครูโดยทำเสร็จได้ถ่ายรูปทางไลน์ซึ่งในขณะที่ทำก็ช่วยให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูป ให้ดูด้วยว่านักเรียนกำลังนั่งทำอยู่สถานการณ์ที่ 2 กับนักเรียนในหน้า 7 ก็คืองานคือสถานการณ์ที่ 2 ในหน้าที่ 7 เดี๋ยวครูจะส่งไปแล้วก็ให้นักเรียนส่งกลับมาให้ครูดูภายใน วันพุธเดี๋ยวครูจะบอกทางไลน์อีกครั้งว่าให้นักเรียนส่งกลับมาให้ครูดูใน วันพุธที่จะถึงครับ แล้วก็ต่อไปนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 10ให้นักเรียนดู ใบแสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุหรี่นักเรียนใบแสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุหรี่ ซึ่งผลกระทบต่อสุขภาพนักเรียนก็อ่านดูในหน้าที่10ก็มีมากมายการสูบบุหรี่ก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการหายใจผู้ที่สูบบุหรี่จะเป็นหวัดและมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการหายใจมากกว่าการสูบบุหรี่ ก่อให้เกิดโรคหัวใจซึ่งนักเรียนก็อ่านในหน้าที่10นักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนมาตอบคำถามในหน้าที่11แบบฝึกหัดเกี่ยวกับบุหรี่ก็เหมือนเดิมให้นักเรียนขณะที่ทำก็ให้นักเรียนถ่าย รูปภาพนิ่งก็ได้ตอนนั่งทำอยู่ส่งให้ครูดูด้วยว่ากำลังนั่งทำอยู่ข้อ1นักเรียน ดูหน้า11ข้อ1การขายบุหรี่ให้แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า20ปีเป็นอะไรก็ไปหาดูในหน้าที่10ว่าเป็นอะไร ข้อที่2การสูบบุหรี่จะเป็นอะไรนักเรียนและมีหน้าเกี่ยวกับอะไรนักเรียนก็ไปดูหน้าที่10คงจะไม่ยากเกินนะครับนักเรียน แล้วก็มาทำหน้าที่11และก็ให้ถ่ายส่งครูมา ทาง ไลน์กลุ่มของนักเรียน ก็ สัปดาห์นี้ก็ ครับก็นักเรียนก็ นักเรียนทำแค่นี้ครับนักเรียนเดี๋ยวครูสัปดาห์ต่อไปครูจะให้นักเรียน ทำเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆต่อไปจะเรียนเรื่องสุรากับเด็กนักเรียนหรือเรื่องเหล้ามีโทษกับเราตรงไหน ไวน์มีโทษกับเราอย่างไรถ้าเรากินเหล้าแล้วจะมีอาการอย่างไรและก็ ซึ่งจะเรียนรู้กันในชั่วโมงต่อไปครับ วันนี้ก็ขอให้ฝึกเกี่ยวกับการตัดสินใจแบบ A แล้วก็ รูปแบบการตัดสินใจแบบ A แล้วก็ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับบุหรี่มาส่งครู กับนักเรียนก็สำหรับวันนี้ก็ไปแค่นี้ครับนักเรียนสวัสดีครับนักเรียนทุกคนเดี๋ยว สั่งทางไลน์ให้ส่งงานวันไหนครับครับขอบคุณครับ